อุ๊ย ฮะ เดี๋ยวทำไมฉันถึงเห็นตัวเองล่ะคะเพื่อนๆไม่นะฉันมีฝาแฝดได้ยังไงกัน
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาอยู่กันในเกมมือถือเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ บอกเลยว่าหูกระแสโคตรดีเลยอะต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ คือตอนนี้นะคะ ตัวเราเนี่ยกำลังตั้งครรภ์กับรุ่นพี่อยู่นะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้เราเนี่ยจะได้คลอดหรือเปล่านะคะ ก็ต้องมารอดูกันนะคะ ไปค่ะทุกคนมาแล้วมาแล้ว ตื่นเต้นไหมคะ อยากจะเห็นหน้าตาของลูกของเราจริงๆเลยนะคะ เฮ้ย เอ้า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอ่ะก็มาเล่นเป็นรุ่นพี่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะรุ่นพี่ เฮ้ย นั่นมันยันจังนี่นา เอ๊ะทำไมยันจังเนี่ยถึงได้มีท้องโตขนาดนี้ล่ะคะลูก เอิมแล้วทำไมเธอเนี่ย <laughs> กำลังนอนปากหวอเลยนะคะ คือหัวเนี่ยคือแบบจมหมอนไปเลยนะคะ ที่รักเดี๋ยวผมมานะครับ อันนี้คือเขาก็ให้เรานะคะมาที่ห้องครัวนะคะ ห้องครัวเหรออ๋ออย่าบอกนะว่ารุ่นพี่เนี่ยจะมาทำอาหารให้กับยันจังกินน่ะ ใช่แล้ว เพราะว่าตอนนี้นะคะ ยันจังเนี่ยต้องการพักผ่อนนะคะทุกคน อันนี้คือเหมือนจะเป็นการน้ำร้อนเลยนะคะ ไหนดูซิ โอ้ เสร็จแล้ว อ๋อ อันนี้คือเป็นชานะคะ มาชงชาให้ยันจังกินนะคะ ที่รักผมมาแล้ว มากินแล้วคุณ นี่นะคะ เอาเรียบร้อยแล้วเหรอ อันนี้คือกินแล้วเหรอ ทำไมกินแบบว่าแป๊บเดียวล่ะคะทุกคน แป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็อันนี้คือเหมือนจะให้เรานะคะ ขึ้นไปที่ชั้นสองเลย ช่วงนี้เนี่ยยันจังเนี่ยอาการไม่ค่อยดีเลย เพราะว่านางเนี่ยกำลังท้องโยเลยนะคะ เออ ต้องอย่าเดินเยอะนะคะไปไปไปได้เวลามาล้างมือแล้ว ปึ๊บ โอ้ยล้างหน้าล้างมือนะคะ เรียบร้อยแล้ว โอเค เอ้ย วันนี้นะฉันก็ทำหน้าที่แทนยันจังเนี่ยเหนื่อยเหลือเกินฉันขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ ในเวลานอนแล้วค่ะทุกคน กว่าจะเดินขึ้นกว่าจะเดินลงเนี่ยบอกเลยว่า นานเหลือเกินนะคะ ยันจังผมมาแล้ว ก็กำลังเดินไปนอนกับยันจังนะคะ ไปค่ะได้เวลานอนแล้วครับผมปึ๊บไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง เอ้ายันจังตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วค่ะ อุ๊ยดูเธอสิท้องโคตรใหญ่เลยอะยันจังเฮ้ยไหนดูซิอุ้ย เธอ นี่เธอกำลังตั้งครรภ์กับรุ่นพี่เหรอเนี่ย เอ้ยใช่แล้วค่ะ ดูฉันสิคะท้องใหญ่มากๆเลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวปอขอเปลี่ยนสีทรงผมหน่อยแล้วกันนะคะเอ่อนี่เลยเอาเป็นสีน้ำตาลนะคะ เห็นไหมสวยไหมอุ้ยบอกเลยว่าสีนี้เนี่ยค่อยดูเป็นยันจังหน่อยเนาะเราก็จะมาเปลี่ยนสีดวงตานะคะ เป็นสีนี้เลยค่ะ มันคือสีออกม่วงๆหน่อยนะคะ นี่ทำการซื้อเลยนะคะ แล้วก็ไหนขอดูเสื้อผ้าสีอุ้ยเราไม่มีเงินแล้วว่ะงั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะ นี่ อันนี้คือเป็นลุคใหม่ของยันจังนะคะ สวยไหมคะ ดูสิ ขนาดเดินเนี่ยต้องคอยจับท้องไว้นะคะ เพราะว่าฉันน่ะกลัวลูกเนี่ยจะได้รับอันตรายนะคะ เอ้ย ต้องเดินกุมท้องไว้นะคะยันจัง นี่เธอจะไปไหนเนี่ย เออฉันกำลังจะเดินไปล้างหน้านะคะ ฉันเพิ่งตื่นนอนอะเนาะปั๊บ ขอล้างหน้าหน่อยนะปึ๊บเอ้ย สดชื่นจังเลยน่ะ ค่อยดีขึ้นหน่อยนะคะ ไปค่ะทุกคนได้เวลานะคะ นี่คือปอน่ะค่อนข้างชอบชุดนี้เลยนะ บอกเลยว่านี่เลยค่ะยันเดเระนะคะทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้คือเราต้องไปไหนต่อเนี่ยไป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 โอ๊ยเธอค่อยๆลงนะ ระวังระวังนะระวัง อ่าอันนี้คือมือถือนะคะปึ๊บกำลังหยิบมือถืออยู่นะคะ นี่เธอจะโทรหาใครหรอจังหยิบบอกนะว่าเธอมีกิ๊กน่ะอ๋อไม่ใช่นะคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะทุกคน เออ ไปค่ะ เหมือนเราเนี่ยกำลังโทรสั่งของหรือเปล่า เข้าห้องดีกว่า ฉันหน่วงท้องจริงๆเลย ที่รักคะตื่นหน่อยค่ะ ก็มาปลุกแฟนนะคะ ฮันนี่คะตื่นหน่อยได้ไหมคะ คือนอนปากวอทั้งคู่เลยนะ โอ้ยมีคนโทรมาหรอ หรือว่ายังไง มีเพื่อนเรานะคะ โทรมาเนาะ โอเค มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ฮัลโหล นี่นะคะ ก็กำลังคุยมือถืออยู่กับเพื่อนของเรานะคะ พอเสร็จแล้วก็วางค่ะ แล้วไปไหนต่อ กลับห้องอีกแล้วนะคะ โอ้ย ให้เดินไปเดินมาทำไมเนี่ยฮึบ้าเอ้ย ฉันเจ็บท้องแล้วเนี่ย ไปค่ะ ได้เวลาพักผ่อนแล้วค่ะทุกคน โอ้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ไปค่ะ ต่อเลยค่ะ นี่ เอ้า ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะคะเพื่อนๆ อุ้ยยันจัง ฉันว่าท้องเธอเนี่ย มันดูแบบว่าใหญ่ขึ้นนะเนี่ย ใช่แล้ว อันนี้คือเธอจะไปไหนหรอยันจัง เออ ฉันจะมาเอากระเป๋านะคะ กระเป๋าหรอ เธอจะไปไหนน่ะ ธุระค่ะ <laughs> ไปค่ะได้เวลานะคะ ออกเดินทางแล้วนะคะ โอ้ย ดูฉันสิ ท้องก็ท้องน่ะ ต้องมาทำหน้าที่อีกแล้วเนี่ย โอ้ย แย่จังเลยนะคะ เอ้า อันนี้คือไปไหนต่ออ่ะ อ๋อ มาเอากุญแจรถนะคะ โอ้ นี่ไงเห็นไหม กุญแจรถ ยันจัง นี่เธอจะขับรถเองเหรอเนี่ย ใช่แล้วค่ะฉันต้องขับรถเนี่ยไปธุระอ๋อโอเคค่ะงั้นก็ไปกันเลยนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยวันนี้เนี่ยอากาศทั้งนี้ดีเนาะใช่แล้วแดดจ้ามากๆเลยน่ะร้อนไหมอ๋อชิวๆเลยค่ะไปค่ะทุกคนได้เวลาขับรถแล้วนะคะปืมโอ้ยยันจังระวังนะได้ค่ะโอ้ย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 วันนี้เนี่ยจะถึงไหมเนี่ยฮือต้องถึงสิคะคุณเอาล่ะโอ้ปึ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาอ่าโอเคอันนี้คือที่ไหนเนี่ยอันจังอ๋อนี่เธอมาหาเพื่อนเหรอใช่แล้วฉันมาหาเพื่อนนะคะอ่าอันนี้คือเราก็กลับมาที่ตัวรุ่นพี่นะคะรุ่นพี่ทำไมคุณเพิ่งตื่นนอนนะฮือเฮ้ยรุ่นพี่เนี่ยนะเอาแต่นอนเอาแต่นอนน่ะนี่เราก็นอนเพลินไปใช่ไหมเนี่ยใช่รุ่นพี่อะนะนอนเกินไปค่ะโอ้โหไปไปไปโทรศัพท์ดีกว่าปึ๊บที่รักคุณอยู่ไหนเนี่ยฮือนี่คุณแอบออกไปหาชูใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะคะก็กำลังโทรหาแฟนอยู่นะคะทุกคนไปค่ะกำลังคุยอยู่นะคะโอเคแล้วเจอกันนะครับที่รักวางสายจ้ะแล้วไปไหนต่ออ่ะไปเอากุญแจรถอีกแล้วเหรออย่าบอกนะว่าฉันต้องไปรับแฟนน่ะอยากรู้ว่าบ้านเราเนี่ยมีรถกี่คันนะคะทุกคนเออสองคันหรือเปล่าก็เดินไปที่รถเลยนะคะนี่คือเรากำลังจะไปตามแฟนกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอ้ยท้องก็ท้องเนาะมันจะเที่ยวเก่งนะเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยวันนี้เนี่ยแดดมันจ้าเหลือเกินน่ะใช่แล้วใช่แล้วไปค่ะปึ๊บออกเดินทางค่ะทุกคนตรงไปนะคะแล้วก็เอ่อเลี้ยวซ้ายแน่ๆเลยใช่ไหมเออค่อยๆเลี้ยวนะคะโอ้ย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 แล้วก็เลี้ยวขวาแบบนี้ปึ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายแบบนี้อ่ะฮะแล้วก็เลี้ยวขวานั่นไงว่าแล้วเชียวอันนี้คือเราก็มารับยันจังนะคะไปโรงพยาบาลนะคะไปไปไปยันจังโอ้ยนี่ฉันเนี่ยตื่นมาเพื่อพายันจังเนี่ยไปโรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวนะอันนี้คือเหมือนเราจะขับอ้อมหรือเปล่าเนี่ยปึ๊บเลี้ยวถึงแล้วฟรึบอ่าฮะอ่าฮะมาส่งเมียนะคะแล้วเราก็ต้องขับกลับบ้านเองเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมเหมือนเห็นยันจังยืนท่านั้นยันจังทำไมเธอยืนท่านั้นล่ะคะลูกเธอโอ้ยตายแล้วเกมบั๊กค่ะทุกคน <laughs> เกมบั๊กนะคะ ขับอ้อมเอานะคะทุกคน อันนี้คือเขาให้ปอไปไหนก็ไม่รู้นะคะ หรือว่าให้กลับบ้านหรือเปล่า ไปดูกันนะจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ ไปทำงานเหรอ นี่เราก็กลับมาที่ตัวยันจังนะคะ โอ้ย วันนี้เนี่ยนะ โรงพยาบาลเนี่ย คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยนะคะ ไปค่ะทุกคนค่ะ พายันจังเนี่ยไปหาหมอกันนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เออค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันจะมาตรวจครรภ์นะคะ คุณหมอค่ะ เออได้เลยนะ เชิญนั่งรอเลยนะคะ อันนี้คือเดินตามลูกศรไปเลยนะคะ ทำไมเกมนี้เนี่ย หน้าตานี่คือเหมือนกันหมดเลยนะคะ ไม่เปลี่ยนเลย ไปค่ะทุกคน ไปตรวจครรภ์กันนะคะ ปึ๊บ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  สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ สวัสดี คุณผู้หญิง อ่า รู้สึกว่าท้องของคุณเนี่ยกำลังโตแล้วนะครับ ก็ใช่เลยสิก็ฉันท้องค่ะคุณ เออ ไปค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ โอ้โห คือแบบไวมากๆเลยนะ แล้วก็ต้องกลับไปที่รถนะคะ ไปค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะคุณหมอ เราจะมาใหม่นะคะ อันนี้คือฉันต้องเดินไปเองเหรอเนี่ย ฮะ แล้วแฟนไปไหนเนี่ย รุ่นพี่หายไปไหนแล้วคะเนี่ยรุ่นพี่ โหย ทำไมรุ่นพี่จอดไกลจังเลยล่ะคะเนี่ย หือ เฮ้ย แย่จริงๆเลย ยันจัง ค่อยๆเดินนะเธอ ได้ค่ะ นี่นะคะก็กำลังเดินไปขึ้นรถนะคะ ในเวลากลับบ้านแล้วจ้า โอเค ถึงบ้านแล้วจ้าทุกคน วันนี้นะ ฉันเหนื่อยจังเลยนะ แล้วก็เพลียด้วยนะ เอิม เธอเป็นใครหรอ อ๋อ อันนี้คือคนที่มาส่งของให้เรานะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฉันจะมาเอาของนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเค แล้วเราก็ได้ของมาแล้วนะคะ เอ๊ะ ว่าแต่มันคือกล่องอะไรวะ ไปค่ะ ไปดูกันนะคะ ยันจัง เธอเนี่ย อย่าถือของหนักมากนะ มันจะไม่ดีต่อลูกนะเธอ ได้ค่ะ ฉันรู้แล้วน่ะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ฮะ อันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้คือท่า ท่าถือไม้แขวนเสื้อนะคะ ไหนขอดูซิว่าเราเนี่ยได้เสื้อผ้าอะไรมานะคะ ไหนเสื้อผ้าไม่เห็นมีเลย ไหน อุ้ยนี่คุณหลอกดาวนี่หว่า โถ ไอเราก็นึกว่าเราเนี่ยได้ชุดใหม่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่เลยนะคะ อ้าว ที่รักคุณกลับมาแล้วเหรอคะ กลับมาแล้วครับผม ว่าแต่ทำไมเราถึงมาใส่ชุดนอนล่ะคะทุกคน แล้วเราเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงคะ หูยยันจัง เธอท้องใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย ใช่ค่ะ ฉันท้องใหญ่มากๆเลย อย่าบอกนะว่าเราเนี่ยละเมอค่ะ ทุกคนคิดว่าไง อุ้ย ฮะ เดี๋ยวทำไมฉันถึงเห็นตัวเองล่ะคะเพื่อนๆอย่าบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในฝันน่ะเรากำลังฝันอยู่หรอไม่นะฉันมีฝาแฝดได้ยังไงกันโอ้ยให้ตายเถอะไม่นะเกิดอะไรขึ้นดูสิทำไมเรามีสองคนล่ะคะเว้ยอะไรอะเกมบั๊กเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเธอมาอยู่ตรงนี้ล่ะคะยันจังนี่เธอมากี่ร่างกันแน่เนี่ยโอ้ my god คือเราเจอเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะเนี่ยทุกคนอะไรวะเกิดอะไรขึ้นไปค่ะทำอาหารกันนะคะอุ้ยทุกคนเกมบั๊กจริงๆด้วยอะเกมบั๊กเกมบั๊กเหรอไม่นะไม่นะทำไมฉันถึงแยกร่างได้ล่ะคะทุกคนเกิดอะไรขึ้นคะที่รักคะตื่นได้แล้วค่ะไปกินข้าวค่ะคุณอุ้ยดูดิมันมีสองคนได้ยังไงอะเฮ้ยเดี๋ยวความลับในวันนี้คือยันจังแยกร่างได้ค่ะทุกคนค่ะโอ้โหคือแบบตกใจอะนะคะเอาละค่ะทุกคนค่ะก็ถ้าอยากดูต่อนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอกันเยอะๆนะคะแล้วปอจะมาเล่นต่อแน่นอนนะคะคลิปหน้าเนี่ยบอกเลยว่ายันจังเนี่ยจะต้องคลอดแล้วแน่นอนนะคะวันนี้ปอก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน